น้องฑิลาลูกสาวแอร์ภัณฑิลาช่วยแม่ขายดอกไม้ก่อนลูก ช่วยแม่ขายดอกไม้ก่อนลูก น้องฑิลาลูกสาวแอร์ภัณฑิลาถ่ายรูปครอบครัววันวาเลนไทน์ รีวิวความเป็นคุณแม่ ตอนนี้มีความสุขยังไง มีความสุขมาก การจะเป็นแม่เอาจริงๆ แล้วแอร์ก็มองภาพไม่ออกนะตั้งแต่วันแรก แต่ทุกคนบอกว่าเหนื่อยแต่มีความสุข เราก็มองไม่ออกหรอกว่าเหนื่อยแล้วมีความสุขมันมาคู่กันหรือยังไง เหมือนกับว่าการที่เราทำงานเยอะๆ พอเห็นเงินในบัญชี แล้วมันเหนื่อยแต่ว่ามีความสุขคล้ายๆกัน เหมือนกับว่าพอเราเหนื่อยแล้วเราเห็นหน้าลูก แล้วลูกเขายิ้ม เราก็มีความสุข ไม่ว่าจะเหนื่อยอดหลับอดนอนแค่ไหน ไม่ว่าจะเหนื่อยปั๊มนมแค่ไหน พอเขาหันมายิ้มใจมันฟูมันเป็นแบบนั้น ตอนนี้น้องฑิลาอายุเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ 5 เดือน ที่อยากให้ลูกชื่อใกล้ๆกับเรา พ่อเขาไม่ได้เกี่ยวเลย เพราะว่าเราเป็นคนคลอดมา หยอกๆ จริงๆ เราตกลงกันเอาไว้แล้วว่าถ้าเป็นลูกผู้หญิงให้ชื่อคล้ายแอร์ แต่ถ้าเป็นลูกผู้ชายให้ลูกคล้ายเขา มีความสุขเขาเป็นเด็กอารมณ์ดี อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนอารมณ์ดี เราเป็นคนตลกเลยทำให้ฑิลาเลยเป็นคนยิ้มง่าย คือสิ่งหนึ่งที่เราคิดเลยว่าเขาน่าจะเอานิสัยเราไปด้วย สิ่งแวดล้อมของเราด้วย